ความจริงสละโสดตั้งนานแล้วหมายถึงว่าเรามีแบบเพื่อนสนิทมีแฟนเออใช่ครับผมจะโอ้โหเน้นมากเลยนะครับ
มีมีแฟนเออ จะแต่งงานไงพี่ <laughs>
อ่าความจริงแล้วผมก็ยังไม่ได้บอกครับว่าจะเป็นปีนี้หรือว่าจะเป็นปีไหนผมยังไม่ได้ระบุว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่หรือเดือนไหน
ค่ะ อืม
เราก็แค่แบบเออมันมีความรู้สึกอ่ามันใกล้ขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนอ่า เราอยากที่จะมีลูกอะไรอย่างนี้ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรฮะเห็นจะเห็นเด็กๆบ่อย แล้วเราจะแบบเข้าไปเล่นแล้วมันเหมือนกับเหมือนกับผูกพันกับเด็กมากขึ้นครับ
อืม อืมนะ อืมความพร้อมตอนนี้คือพร้อมแล้วอยากมีครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ
อ่ายังไม่ถึงขนาดนั้นครับคือ อ่าผมก็ต้องขอบคุณทางนั้นด้วยครับคือทางผู้ใหญ่ของนุ่นด้วย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้รีบร้อนเขาก็แค่แบบเหมือนใจเย็นๆอะไรอย่างนี้เขาก็ทราบด้วยว่าเออเราตอนนี้เรามีหลายอย่างที่เราต้องทำแล้วก็ต้องยังดูแลคุณแม่อะไรอย่างนี้เขาก็เลยบอกว่าใจเย็น
อืม
ๆอ่าไม่มีนะครับไม่มีเขาไม่ได้ถามครับ
อืมมีถึงขั้นแบบเออไปดูฤกษ์ดูยามว่า
ยังเลยครับยังเลยครับเพราะว่าถ้าดูฤกษ์แล้วเนี่ยผมก็น่าจะวางแผนในในเชิงของวันที่และเดือนประมาณแล้วล่ะ
อืม
แต่ก็เหมือนนานคบกันมานานแล้วนะพี่แบบ
อย่าง
ไม่อยากแต่งสักที
มันมันต้องมีปริมาณปีหรือเปล่าถึงจะแบบคิดว่าแต่งเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเราก็คบกันนานเหมือนกันก่อนที่จะแต่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับเมืองนอกหรืออะไรเขาจะสองปีก็คือนานแล้วแต่บ้านเราก็ยังคบกันหกเจ็ดปีแล้วก็น้องเกลเขาก็แต่งงานตอนสิบอ่าอะไรเงี้ยมันก็เลย มันก็เลยไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันไม่นานนี่
แสดงว่าเติมเต็มความหวานกัน
เหมือนเพิ่งคบกันนี่
แสดงว่าเติมเต็มความหวานกันตลอดเวลา
มันผมว่ามันก็ต้องมีอยู่ตลอดครับคือมันเป็นอะไรที่เราโชคดีเพราะว่าเราเจอเหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทนั่นที่ผมพูดเพื่อนสนิทก็คือเพื่อนสนิทจริงๆเพราะว่าเรามีอะไรเราก็จะคุยกับเขาเราจะเล่นเราก็คือเราเล่นกับเขาได้คือเล่นแรงหรือว่าจะเล่นจะจะทำอะไรได้หมดนะฮะมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนสนิทเหมือนกันเราโชคดีตรงนั้น
อืม
อย่างหลังคบกันนานๆเขากลัวคืออาถรรพ์เลขอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ครับเราอย่าไปกลัวครับ
เออ
อย่าไปกลัวอย่าระแวงครับมันไม่มีอะไรหรอกครับ
อืมถามถึงความพร้อมตอนเนี้ยกับการมีครอบครัวถือว่าเต็มที่หรือยังคะ
อ่าผมว่าผมว่ามันก็ใกล้อย่างที่ว่ามันเป็นความรู้สึกของเราที่ว่า มันเราอยากก็รู้ครับเราอยากเองอยากรู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงเราอยากที่จะก้าวก้าวอีกก้าวหนึ่งที่เป็นก้าวที่ใหญ่ที่สุดของชีวิตของเราที่ตอนแรกมันก็มีแค่ก้าวโตขึ้นแล้วก็ออกมาทำงานอยู่คนเดียวตอนนี้มันเหมือนก้าวเป็นก้าวที่ใหญ่ที่สุดที่จะมีลูกมีครอบครัวของตัวเอง ซึ่งเราต้องมั่นใจครับว่าที่เราเหยียบไปเนี่ยมันคือพื้นมันจะแข็งแรงครับ
อืม
อืมค่ะแล้วตอนนี้คือเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างครับในการวางแผนที่แบบจะแต่งงานตอนนี้
ผมว่าพื้นฐานครับผมว่าผมว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานของเราก็คือว่าทุกอย่างต้องมั่นมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเราเกี่ยวกับเรื่องอ่าเรื่องเงินเรื่องบ้านเรื่องทุกอย่างครับ
อืมตอนตอนตอนนี้พร้อมทุกอย่างค่ะบ้านเงิน
มันก็พร้อมอยู่เหมือนกันครับ
อื
แต่ยังไม่ได้วางเป็นปีเนาะปีนี้ปีหน้าปี
ยังครับยังครับยังครับเพราะว่าถ้าผมวางไว้เดี๋ยวมันก็จะเป็นข่าวอีกแล้วก็จะจะเป็นการกดดันอีกแล้วก็ทางนู้นก็แบบ เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะเออมันก็มันก็อืมไอคนที่จะเซอร์ไพรส์มันก็แบบ <laughs> ไปไม่ถูกเหมือนกันครับผมว่ามันน่าจะ น่าจะตามตามที่ความรู้สึกของเรา
แสดงว่านุ่นก็ก็เหมือนจะรู้ใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยเราคุยกันมาตลอด
ผมว่ามันก็อย่างที่พี่ๆเขาว่าเหมือนกันที่เรื่องอ่าเรื่องปีที่เราคบกันมามันนานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยอาจอาจจะมีถึงจุดที่ที่เขาแบบรอบ้างก็อาจจะมีครับ
แล้วอย่างเรื่องอายุเรื่องเรื่องอย่างเรื่องอายุเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยพี่กลัวมีปัญหา
วาเลนไทน์
เราไอ้
ผมอันนั้นอีกนั่นคือปัจจัยหนึ่งที่มีมีความกังวลอยู่ก็พยายามที่จะเร่งตัวเองอยู่เหมือนกัน
<laughs> ดูแลตัวเองไหม
ไม่ไม่ถึงทู่ครับคือเราก็ต้องเร่งตัวเองเพื่อที่จะแต่งเพื่อที่จะมีลูกมันก็มันก็คือไม่ใช่แค่ฝ่ายผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงเป็นหลักที่สำคัญที่สุดแต่ว่าฝ่ายผู้ชายก็ต้องวิ่งวิ่งตามทันทันลูกได้เหมือนกัน
เออ
ก็เลยต้องให้มันสม่ำเสมอครับ
อ่า
มีวิธีแบบไม่
สาวๆอกหักเลยแบบ ในทวิตเตอร์แตกเลยว่าแบบพอเราประกาศว่าจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงเหรอ
สาวๆบอกว่าดับฝันมาก
ดับฝัน ดับฝัน
มองบนด้วยนะ <laughs> ผมก็ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบ ขอบคุณมากที่เพราะผมว่าเขาคงเป็นการแซวมากกว่าที่จะที่จะเป็นความเป็นจริงครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ที่เขาชอบ
เออ
ครับ
อ่าวาเลนไทน์ปี
วาเลนไ
ครับ
นี้มีอะไรเซอร์ไพรส์นุ่นไหมคะ
ทน์ เออเมื่อกี้พูด
เอาแบบตรงๆนะครับตอนนี้ยังนึกไม่ออกเลย <laughs> ตอนนี้เราก็ อ่าผมว่ามันต้องมีครับเพราะปกติแล้วทุกปีที่ผ่านมามันก็มีครับแต่ว่าผมพยายามที่จะไม่ให้มันเป็นโรแมนติกจนเกินไปเพราะการที่ไปเซตหรือว่าอะไรมันรู้สึกมันไม่ใช่เราสองคนครับผมว่าทำอะไรที่มัน นอกอ่าที่มัน นอกเหนือจากที่เราปกติทำกันแค่นิดหน่อยเนี่ยมันก็คือโอเคแล้วแต่ว่าผมเคยใส่สูทแล้วเขาใส่เป็นชุดนี่เพื่อพาเขาไปกินคือทั้งคู่นั่งกินกันโดยไม่คุยอะไรกันเลย คือมันเป็นอะไรที่แบบแปลกอ่ะคือนั่งมองแล้ว มันไม่ใช่มันอึดอัดอ่ะมันไม่ใช่เราอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่ธรรมชาติกว่านั้นซึ่งผมเรียนรู้จากครั้งครั้งที่แล้วครับ
อืมแล้วส่วนใหญ่ทุกๆปีที่ผ่านมาเราจะ แนวไหนยังไงบ้าง
จะคือแนวปรึกษากันทั้งคู่ไปไหมไปไปก็ไปแล้วก็คือแล้วก็เวลาเราไปเนี่ยมันก็คือทุกอย่างเนี่ยมันคือเลือกตอนนั้นเลยคือจะไปที่ไหนจะไปกินที่ไหนจะกินเมื่อไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมัน
ไม่มีแบบเซอร์ไพรส์แบบเฮ้ย
เซอร์ไพรส์นั้นเป็นของขวัญหรืออะไรจัดจัดเทียนนี้ผมว่ามันก็อาจจะเยอะเกินไปมันก็จะเราจะมานั่งคือแบบเล่นเทียนเลยเหรอ <laughs> เขาก็จะแบบเล่นเทียนเลยเหรอเปลืองเปลืองเทียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็จะอ้าวเหรอ คือมันอย่างที่ว่าครับมันคบเป็นเป็นเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันมันก็เลย อายอายอายกันเองอะฮะ ไป อะไรนะครับ
ของขวัญ
ยังเลยฮะยังเลย
แต่มีแต่มีให้แน่นอน
มันก็ต้องมีอยู่แล้วครับ ต้องมีอยู่แล้ว
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
อ่ะเรื่องค่ะเรื่องพี่ชายแบบว่าแฟนคลับเราไปกรี๊ดพี่ชายเราอีกทีหนึ่งเหมือนกันพี่
เอาเหรอพี่ชายผมแท้ๆเหรอฮะ
ใช่ ใช่
ว่าก็ดีดีฮะเดี๋ยวผมจะได้บอกเขา <laughs> คือเขาเจอเขาไปเห็นที่ไหนฮะ
อือฮึ ในในรูปอะไรเงี้ยพี่เห็นว่าไอจีอะไรเงี้ย
อ๋ออ่ายังโสดนะครับพี่ชายของผมยังโสดอยู่นะครับก็เออ
ไม่ได้ทำอยู่ในวงการใช่ไหม
อ่าไม่ได้อยู่ในวงการครับเขาอยู่ในวงการของอ่าตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่ดันเข้าวงการใช่ไหม
อ่าอันนี้ต้องอยู่ที่เขาด้วยผมไม่รู้ว่าเขาอยากที่จะเข้าหรือเปล่า
อ่าฮะ
อืมมีใครจีบจีบแบบให้มา
เพราะเขาก็
cast งานหรืออะไร
จีบมัน ก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเขาเองก็ไม่อ่ายังเหมือนกับยังไม่ได้เลือก
อ่าฮะ
หรือว่ายังไม่ได้อะไรขนาดนั้นเขาก็มุ่งหน้าทำงานอย่างเดียวก็เลยแบบเออเราก็ไม่ได้กล้าที่จะแบบเข้าไปให้ตกลงมีแฟนหรือยังตกลงเป็นยังไงเราก็ไม่กล้าที่จะเข้าไป
หุ่นรู้สึกว่า
มีมาถามเราไหมเกี่ยวกับงานในวงการ
หรือว่าเขาไม่ค่อยสนใจ
มาจีบจีบอะไรอย่างเงี้ย
เขากลางๆนะครับคือยังไม่มีใครบอกให้ให้ผมลองจีบเขาหรือว่าถามเขาว่าสนใจหรือเปล่าเขาก็แค่เหมือนกับไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องตรงนั้นมากเขาก็คือแบบแนว banker มากกว่าครับ
เขาเคยมาถามถามถึงงานในวงการไหมพี่ว่าอยากจะทำอะไร
ผมว่าเขาเขาก็เป็นคนขี้อายในระดับหนึ่งอ่ะผมว่ามันน่าจะยากสำหรับเขาที่จะแบบมา
อือหือ
acting หรือว่ามาเล่นอะไรอย่างนี้ผมว่ามันก็ต้องใช้เวลาถ้าสมมติเขาตัดสินใจอยากที่จะเข้าก็ต้องใช้เวลาเนี่ยนานนิดนึง
เรียกว่าคนละแนวกับน้องเลยเนาะ
อืม
ใช่ครับ อันนี้ดีใช่ไหมฮะอ๋อโอเคครับโอเคครับผมแค่ผมเพื่อความมั่นใจ
ดีดี
เออ เราเราเราพร้อมจะ train ไหมคะถ้าสมมติแบบเบอร์นั้นอะไร
ได้ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ